กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 64 นะครับ มหาเศรษฐีที่ยิ่งใหญ่นะครับ หวยซองนะครับคนสู้ชีวิตนะครับ หวยซองคนสู้ชีวิตนะครับให้มานะครับให้หลัก3นะครับเด่น3วิ่ง3ลูด3เลยนะครับท่านผู้ชม ให้มานะครับ2ตัวนะครับ03 63 03 63นะครับ3ตัวให้มานะครับ763 403 763 403นะครับ2ตัวให้มานะครับให้หลัก2นะครับเด่น2วิ่ง2ลูด2เลยนะครับ23 26 29 23 26 29นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนสู้ชีวิตนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่16กรกฎาคม64นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ3ตัวให้มานะครับให้หลัก8นะครับเด่น8วิ่ง8ลูด8เลยนะครับ8 6 7 8 7 3 8 5 7 8 3 8 8 6 7 8 7 3 8 5 7 8 3 8 2ตัวนะครับ6 7 7 3 5 7 3 8 5 8 5 3นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่16กรกฎาคม64นะครับเจ๊ฝนนะครับ เจ๊ฝนให้มานะครับ3ตัวนะครับ7 6 8 7 6 8 7 6 8 2ตัวนะครับ ตัดนะครับ6 8 8 6 7 8 8 7 7 6 6 7นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเจ๊ฝนนะครับการนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม channel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับขอบคุณ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ channel ของเราเป็นแนวทางนะครับลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะครับ โชคดีมีตังใช้ร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้นะครับ16กรกฎาคม64นี้นะครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง ถูกหวยรางวัลใหญ่กันเยอะๆนะครับกราบสวัสดีครับ รวยรวยรวย